นิวคาสเซิ่ลพวกเขาเกือบตกชั้น ในช่วง หก เดือนก่อนผลงานที่แพ้มากกว่าที่จะมีแต้ม แต่ยังมีข่าวดีจากการมีเจ้าของที่รวยที่สุดในโลก หลังกลุ่มทุนจากซาอุมาเทคโอเวอร์สโมสร แต่ผลงานก็ยังไม่ดีขึ้น เสี่ยงตกชั้นแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นักเตะหลายคนในทีมเริ่มมองหาทีมใหม่กันแล้ว จนช่วงปลายปีสโมสรได้แต่งตั้ง เอ็ดดี้ฮาวเข้ามาคุมทีมต่อจากสตีฟ บรูซ สภาพทีมที่เละเทะและพร้อมตกชั้นได้ แต่เอ็ดดี้ฮาวก็จัดการทีมใหม่ ปรับรูปแบบการซ้อม เข้าหานักเตะจนรู้ปัญหาของทีมได้ ที่นักเตะขาดความมั่นใจตลอด จนเอ็ดดี้ฮาวนัดแรกคุมทีมของเขาเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด โดยช่วงแรกๆนั้น นิวคาสเซิลมีเสมอกับแพ้เป็นส่วนมาก แถมยังต้องเจอแต่ทีมใหญ่ๆลิเวอร์พูลแมนยูเชลซีอีกด้วย แต่ผลงานเริ่มดีขึ้นมีแต้มมีชนะบ้าง จนช่วงเปิดตลาดเดือนมกราเขาได้เริ่มซื้อนักเตะเข้าทีมเริ่มด้วย คีแรนทิปเปีย ตามด้วยคริสวูด แดนเบิร์น การยืมตัวแมตต์ทาเกตแบ็คขวาจากแอสตันวิลล่ามาเสริม และบรูโน่กิลมาไรที่เข้ามาคุมแดนกลางได้ดีและเปลี่ยนเกมดีขึ้นมาก จนชนะในทีมระดับเดียวกันได้ อาจจะพลาดแค่เจอทีมใหญ่เท่านั้น นักเตะที่เอ็ดดี้ฮาวซื้อมาคือจุดเปลี่ยนอย่างมากทำให้ทีมรอดตกชั้นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทีมที่อยู่ในโซนอันตราย กลับขึ้นมากลางตารางบนได้ เอ็ดดี้ฮาวนั้นเคยคุมทีมปอนมัตและเคยเป็นนักเตะปอนมัตด้วย เขาเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์พาปอนมัตขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้ แต่หลังจากนั้นเอ็ดดี้ฮาวก็ได้แยกทางกับปอนมัตหลังตกจากพรีเมียร์ลีก หลังจากเอ็ดดี้ฮาวว่างงานจนได้รับการติดต่อจากสโมสรนิวคาสเซิล ทีมที่มีเจ้าของรวยที่สุดในโลก เขาต้องมารับงานร้อน จากทีมที่กำลังแย่แต่เขาสามารถเปลี่ยนทีมให้หลุดพ้นจากหุบเหวได้ ผลงานที่ทำให้แฟนบอลได้เห็นว่าเขาคือเทพผู้มาช่วยให้ทีมรอดตกชั้น และนักเตะที่ซื้อมาก็ใช้งานได้จริงและคุ้มกับเงินที่จ่ายไป และฤดูกาลหน้าต้องบอกว่านิวคาสเซิลคือทีมที่มีลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ได้เลยทีเดียว ด้วยเงินที่มีพร้อมกุนซือที่ยอดเยี่ยม ทีมอื่นจะประมาทไม่ได้เลยทีเดียว ต้องขอปรบมือให้เอ็ดดี้ฮาวยอดกุนซือที่พลิกเกมได้